ศึกชิงแชมป์อีโคคาร์เครื่อง1,200ระหว่าง Toyota Yaris กับ Nissan Almera ปี 19 เหมือนกันว่าคันไหนจะประหยัดน้ำมันออกกันมาดู โดยผมให้ทีมงานถ่ายน้ำมันออกจนหมดนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้จนเครื่องดับนะครับ ก็เพื่อที่จะให้น้ำมันในสายเนี่ยคือไม่มีนะครับ ก็เรามาสตาร์ทอีกทีว่าเครื่องยนต์คันนี้จะสตาร์ทติดไหมครับเนี่ย ก็สังเกตดูนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้คือน้ำมันหมดจริงนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองอีกคันนึงนะครับ คันนี้เราก็ถ่ายน้ำมันออกจนหมดถังเหมือนกัน แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้จนดับนะครับ ก็น้ำมันที่อยู่ในถังหรือว่าอยู่ในสายก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเติมน้ำมันเท่าๆกันนะครับ ในจำนวนที่เท่ากันแล้วเราจะมาดูว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับในจำนวน3ลิตรเท่ากันนะครับทั้งสองตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันไหนจะไปได้ไกลกว่ากัน
น้ำมันที่ผมเติมไปเป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95นะครับ เติมไปทั้งหมด 3 ลิตรเท่าๆกันทั้ง 2 คัน โดยราคาน้ำมันปัจจุบันลิตรละ 35 บาท 3 ลิตรก็ตกอยู่ประมาณ 105 บาทนั่นเองครับ
ตอนนี้เราไปกันเลยนะครับ ก็ทั้งสองคันก็จะมีคนนั่ง2คนเท่ากันเพื่อความยุติธรรมนะครับ อีกคันหนึ่งก็ให้น้องๆนั่งไปเป็นเพื่อนนะครับ เราก็ขับตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ดูว่าคันไหนจะวิ่งได้ไกลกันนะครับ
เฮียว่าใครจะชนะครับ
เราต้องลุ้นแล้วกันตอนนี้ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมต้องลุ้นกันนะครับ <laughs> ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ
เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะอยู่ประมาณ7เกือบ70นะครับ
ประมาณ70 80
ประมาณนี้ครับ
ไหลไปเรื่อย
ทางเราก็จะมีวิ่งลงเขาด้วยนะครับ สังเกตว่าตรงที่เราจะวิ่งลงเขานะครับ แล้วก็จะมีวิ่งทางเรียบด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นทางที่ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ ก็
ๆตอนนี้เราวิ่งอยู่เส้นไหนครับเฮีย
ตอนนี้ถนนมิตรภาพนะอำเภอมวกเหล็กนะครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสระบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะถึงตรงไหนนะครับ ส่วนอีกคันนึงนะครับ ก็ขับตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ถนนเส้นเดียวกันนะครับ ก็วิ่งตามกันมา เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันนะครับ ช่วงที่เราทดลองนี้ก็เป็นหลังปีใหม่นะครับ ก็จะมีรถค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ระหว่างที่คนยังกลับบ้านอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีใช้เบรกบ้างใช้อะไรบ้างตามการใช้งานตามปกตินะครับ ของโดยทั่วๆไปเลยนะครับ
ตอนนี้ระยะทางเราวิ่งไปกี่กิโลแล้วครับเฮีย
ตอนนี้วิ่งมาได้ 22 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถึงสาลีแล้วเดี๋ยวเราออกไปทางไฟพาสเราก็จะวิ่งเข้าทางเส้นลพบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งมาเกือบ40 กิโลนะครับ เราก็วิ่งอยู่เลนกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการเตรียมที่จะดูว่าช่วงที่น้ำมันใกล้จะหมดเราจะได้เข้าข้างทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเลยหน้าพระลานมานะครับ ก็ใกล้ๆจะถึงพระบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ระยะทางเราอยู่ที่ 46 กิโลนะครับ แล้วจากที่ผมคำนวณไว้ก็ประมาณ 50 กว่ากิโล ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะใกล้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะได้กี่กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งได้อยู่ที่ 51 กิโลนะครับ ก็รถก็ยังไม่มีอาการสะดุดนะครับ ก็สามารถยังวิ่งได้ต่อนะครับ ก็มาถึงตรงหน้าวัดพระพุทธบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะครับตรงช่วงนี้ก็เป็นช่วงติดไฟแดงนะครับ ทางนู้นเป็นไงบ้าง
ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆหล่อแล้วตอนนี้60กว่าโลแล้วหล่อแล้ว3 ลิตรเนี่ยเขาหล่อทั้งสองคันอ่ะ
เหรอ ได้เรื่อยๆใช่ไหม
เออ
สู้ไหวใช่ไหมสู้ไหวใช่ไหม
โอ้ย
จะแพ้
ผมบอกตรงว่าหล่อทั้งสองคันแล้วเพราะว่ามันวิ่งเกิน60โลเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
ข้างหลังจะยอมแพ้เปล่า
เฮ้ย
เอางี้ผมก็ไม่รู้ว่าคันไหนมันจะหมดก่อนกันนะแต่ว่าเอางี้ถ้าคันไหนแพ้คันนั้นเลี้ยงข้าวนะโอเคป่ะคันไหนหมดก่อนคันนั้นเลี้ยงข้าวโอเคป่ะ
ไอ้บิ๊กอีกสู้ไหมเองก็คนละครึ่งกับนะเว้ย เอาบิ๊กบอกบิ๊กสู้เอา
เอาเหรอเออห้ามปิดแอร์นะ
เออจะกินร้านข้างทางนะไม่ได้กินร้านภัตตาคาร
ตอนนี้เราก็วิ่งได้ที่ 64 กิโลแล้วนะครับ ก็มาถึงที่ลพบุรีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลี่ยงเมืองลพบุรีนะบายพาสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโรบินสันนะครับ แล้วก็มีไทยวัสดุนะครับสองข้างทางเลยนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งได้ที่ 65 กิโลนะครับ
อ๋อ
ก็ รถก็ยังไม่มีอาการสะดุดนะครับ ก็ขับได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังปกติดีอยู่นะครับ
โอ้ย
ก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เกินค่าด้วย จริงๆผมคำนวณไว้อยู่ประมาณสัก50 กว่ากิโลใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 21 กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับในการใช้งานจริงแล้วก็ถนนแบบที่ปกติด้วยนะครับ ก็จะมีติดไฟแดงบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการเบรกบ้าง แล้วก็มีการชะลอตัวบ้างนะครับ มีการเร่ง speed บ้างนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 บวกลบนะครับ อย่างที่มาเนี่ยก็ติดไฟแดงหลายรอบอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งได้อยู่ที่ 72 กิโลแล้วนะครับ แล้วก็เราจะไม่มีอาการสะดุดอะไรเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อนะครับ เราเติมน้ำมัน 3 ลิตรนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งจากมวกเหล็กมาผ่านสระบุรีมา แล้วก็ผ่านมาที่ลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่สิงห์บุรีแล้วนะครับ จริงๆตอนแรกผมคำนวณไว้นะก็กะว่าจะวิ่งได้ประมาณสัก50กว่ากิโลนะครับ
ใช่ตอนแรกผมก็คิดว่าอยู่ประมาณถึงลพบุรีน่าจะหมดแหละแต่ว่านี่โอ้ยจะไปสิงห์บุรีแล้วก็โอ้ยระยะทางไกลมาก
อันนี้คือจริงๆเกินคาดเกินคำนวณด้วยนะก็ไม่คิดว่าจะวิ่งได้เยอะขนาดนี้นะอันนี้คือเซอร์ไพรส์ผมด้วยนะครับก็จะ80กิโลเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ตอนนี้ระยะทางอยู่ที่
71กิโลนะครับ
77.2
ครับ
ใช่ โอเคครับ
ก็คิดว่าประหยัดจริงๆแล้วก็เกินคาดด้วยนะครับผมจะลองจนกว่ารถจะดับกันนะครับนะครับแล้วก็จะรู้ว่าหมดจริงๆเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ตอนนี้รถเราก็ดับแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะเร่งคันเร่งได้นะครับมีอาการตอนนี้ก็ไม่ติดแล้วนะครับเราก็มีเตรียมน้ำมันสำรองมาด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่ 79 กิโลจุด5นะครับก็ถือวิ่งได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ข้างหน้าเราก็ดับเหมือนกันใช่ไหมข้างหน้าน่าจะมีอาการนะครับข้างหน้าน่าจะมีอาการ
ใช่
ตอนนี้เราก็วิ่งได้มาอยู่ที่ 80.3 กิโลนะครับเครื่องยนต์ก็ดับแล้วนะครับแล้วก็เราก็จอดรถในที่ปลอดภัยนะครับเป็นข้างทางเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือค่าเฉลี่ยการวิ่งของคันนี้ก็คือได้อยู่ที่ 26.7 กิโลต่อลิตรนะครับถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างเยอะจริงๆเกือบ30 กิโลคิดว่า ใช้ในชีวิตจริงผมว่าถือว่าวิ่งได้มากแล้วเกินคาดด้วยนะครับ ถือว่าประหยัดจริงๆทั้งคู่นะส่วนอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างหลังผมฮะเป็นนิสสันอเมร่าบอกตรงๆว่ายังไม่หมดนะครับเครื่องยนต์ยังติดอยู่นะครับแต่ว่าโตโยต้ายาริส หมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้ว <laughs> มาเท่านี้ก็ถือว่ามาไกลพอสมควรนะครับว่าถือว่าประหยัดทั้งคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันข้างหลังที่ผมสำรองมานะครับแล้วก็จะเติมแล้วก็จะวัดอีกคันนึงว่าวิ่งได้กี่โลนะครับสำหรับนิสสันอเมร่านะครับที่ยังไม่หมดเดี๋ยวจะไปวัดดูว่านิสสันอเมร่าได้กี่กิโลนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในนิสสันอเมร่านะครับผม ตอนนี้ไม่วิ่งไปอยู่ที่
81.9 แล้วครับจุด9
81.9 ครับ ก็ตีไปประมาณ 82 กิโลเมตรนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าคันนี้จะหมดที่เท่าไหร่นะครับผม
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะพี่ต่อนะ
ใช่ครับผมถือว่าประหยัดมาก
ประหยัด ผมไม่คิดว่าจะมาโอ้โหมาได้ไกลขนาดนี้3 ลิตรผมไม่คิดว่าจะมาได้ขนาดนี้นะ ผมคิดว่าจะหมดที่ลพบุรีนะอันนี้เราจะทะลุ
ๆใช่
อะไรนะอ่างทองใช่ไหมแถวป้ายอ่างทอง
อ่างทองไป สิงห์บุรี
สิงห์บุรีสิงห์บุรีอ่างทอง
ใช่ใช่ไปสิงห์บุรีกันครับ
อีก30 โลเราถึงสิงห์บุรีแล้วเนี่ย
<laughs> ผมว่าไม่น่าถึง
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า โอ้3 ลิตรจะมาได้ขนาด วันนี้ผมตั้งใจจะซื้อรถประหยัดน้ำมันนะตอนแรกผมก็ แอบมองอเมร่าไว้แต่ว่า ถ้าวันนี้ ยาริสชนะผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนนี่แต่เผอิญอเมร่าเขาปาได้ไกลกว่า
อ่า
ก็ยังโจทย์ก็ยังรู้สึกว่าอเมร่าก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
สรุปออกอเมร่าครับ
คันหลังยังตามเราไม่ทันเลยนะครับตามเราไม่ทันเลยนะ ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ใช่
นี่เราไปจะสิงห์บุรีแล้วครับนี่เราจะไปสิงห์บุรีครับนี่
นี่ สิงห์บุรี
โอเคเข้าสู่กิโลที่ 90 91 นะครับ ตอนนี้ 90 กิโล 700 เมตรหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
เปิดไฟฟาร์มาก่อนนะครับรอดูว่าเขาจะไหลไปได้ถึง 91 โลไหม
เข้าเกียร์ไหมฮะ
เย็นเลยครับ
โอเคเข้าเกียร์
หมดแล้วนะครับที่ 90.9
ดูนะครับว่าไหลไปได้ ถึงเท่าไหร่
ได้ 91 แล้วนะครับ ตอนนี้เรา 91 แล้ว 91 อันนี้ให้เขาไหลเฉยๆ 91 100 เมตร
น่าจะได้ประมาณนี้แหละผมว่า
เอานะเบรกแล้วนะเบรกนะ
91.3 กิโลเมตร
นะ ที่เบรกนะครับ
โอเคครับผมสรุปก็คือ Toyota Yaris ปี 19 เหมือนกันเติมไป 3 ลิตรวิ่งได้ประมาณ 81 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ส่วน Almera วิ่งได้ที่ 91.3 ก็ตีไปก็ประมาณต่างกัน 10 กิโลได้นะครับผมก็ แค่นี้ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับผม
สรุปก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ challenge วันนี้นะครับก็คือ Toyota Yaris กับ Nissan Almera นะครับสุด Toyota Yaris เนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ 80.3 กิโลนะครับสำหรับน้ำมัน 3 ลิตรนะครับแล้วส่วน Nissan Almera เนี่ยครับวิ่งได้อยู่ที่ 91.3 กิโลนะครับที่น้ำมัน 3 ลิตรนะครับสรุปก็คือ Nissan Almera เป็นผู้ชนะนะครับ
โดยรวมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากๆทั้งคู่แล้วครับ ขนาดผมเป็นคนขับ ยังแอบตื่นเต้นและตกใจกับตัวเลขที่ได้เลยครับ ไม่คิดว่าจะวิ่งได้ไกลขนาดนี้ คราวหน้าอยากให้ผมทดลองกับรุ่นไหน คอมเมนต์มาเลยครับ